โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมตัวเทสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอน ว่าทำไมสคริปต์มัน ถึงกดวางแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเนี่ยสมมตินะผมจะกดวางมันเนี่ย ผมลบนะ แล้วก็จะกดวางเนี่ยเห็นไหมกดค้างแล้วมันกดวางไม่ได้นะครับผม มันทำยังไงครับ พี่สอนแก้ผมหน่อยนะ อ่าวันนี้ก็จะมาสอนแก้ให้นะครับ ครับแป๊บนึงก็ค้าง อ่าวันนี้ก็จะมาสอนแก้ให้นะครับผม เห็นด้านล่างไหมครับที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะปุ่มสีแดงๆอ่ะ อ่ะปุ่มสีแดงๆนะครับผมให้กดตามเลขที่ผมขึ้นนะ ไปสมมุติเราคัดลอกสคริปต์มาแล้วนะครับผมให้กดตามเลขที่ผมขึ้นให้นะครับผม ดูนะ อันแรก อันที่สอง นี่เห็นไหมแล้วก็อันที่สามนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้เข้า map นะครับผม ก็เข้า map ไปเลยนะ เราเข้ามาใน map แล้วนะครับผมก็นี่นะครับผมเอาใหม่นะเดี๋ยวผมสอนใหม่ กดนี่นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามแค่นี้ครับผมแค่นี้นะ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับผม แค่นี้จริงๆนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมหลายๆคนเจอนะครับผมเจอมาเยอะนะ ขั้นต่อไปนะครับเรื่องสคริปต์นะครับผมนี่สคริปต์ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ทุกคน บางคนนะครับดูดีๆนะนี่กดกดสามเหลี่ยมมาเช็คเลยนะครับผมแล้วกดแปลภาษานะครับผม บางคนนะครับเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับผมเนี่ย คำว่าเกมอ่ะมันเป็นคำว่าภาษาไทยนะครับผม <coughs> ให้กดมาเป็นเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ยขวาซ้ายล่างนะครับผมซ้ายล่าง มันจะมีเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมก็กดเปลี่ยนนะครับผมมันจะกลายเป็นเกมภาษาอังกฤษเห็นไหม ทุกคนก็คัดลอกไปเลยนะครับแล้วก็ไปวางนะ คือแค่นี้อันนี้ผมเจอ ผมเห็น น้องคนหนึ่งมามาถามนะครับผมใน message นะครับผมก็สอนง่ายดีนะครับผม ก็โอเคเลยนะครับผม ก็คลิปนี้นะผมขอไว้เท่านี้นะครับผมก็ใครงงอะไรอีกก็ทักมาได้นะครับผมทักมาเฟซส่วนตัวเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า
Out of fear, we kept running, tried to hide away.